ค่ะมื้อนี้มาตามน้าเขียวน้อย พอดีกับไปถวายกฐินมาเพิ่นเลยมาจอดบ้านหนองจานค่ะ ก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่า พอดีกับวัดนั้นกำลังสิเขาเจ้าจัดกฐินค่ะ ก็เลยมาซื้อลอตเตอรี่อยู่หนองจาน หลังจากจับกลับจากทอดกฐินมา เพิ่นก็เลยอธิษฐานว่า ถ้าลูกหลานมีดวงสมพงษ์ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภลูกหลานถวายกฐินมาแล้ว ก็ให้ลูกหลานได้ถูกรางวัลที่หนึ่งลูกหลานก็สิมากฐินต่อบ้านหนองจานว่าซั่นว่า พอดียามคืนมาเลยมาฝันเนาะค่ะฝันว่ามีคนเอาลอตเตอรี่มาให้ เอาลอตเตอรี่มาให้ก็เลยไปหาซื้อเพิ่นว่าก็เลยได้หกตัวอีหลีที่ที่มีคนเอามาให้นะจะเป็นลอตเตอรี่ตัวใดลองไปติดตามความฝันน้าเขียวน้อยได้เลยค่ะอ่าน่ะหวัดดีค่ะ
จ้าดีจ้า
อันงวดที่ผ่านมาว่าหันเลขเล่าอ่าเขียวบ่เข้าเนาะเสียดายเนาะ เอฟ ซี ก็คือสิผิดหวังอยู่งวดว่าหัน
ค่ะไปเข้าเลขทะเบียนรถที่แก่กฐินไป
ค่ะ ค่ะแก้มือใหม่เนาะค่ะเลขที่ให้งวดที่ผ่านมาวันจันทร์สี่หกหนึ่งหนึ่งศูนย์หกแล้วก็เลขพ่อมาบอกแปดแปดสองเนาะ
จ้า
ค่ะเอาแก้มือใหม่มื้อนี้ <laughs> เอาใหม่
จ้าเมื่อคืนก็ฝันอันดีอยู่ดอก
ค่ะ
ไอ้หลังจากที่ว่าถวายกฐินมาแล้วก็เลยแวะบ้านวัดบ้านหนองจานเนาะ
ค่ะ
เลยไปอธิษฐานว่าไอ้นับจากมื้อนี้ไปอันลูกหลานขออันให้ปลดหนี้ปลดสินเด้อบัดนี้ขอให้มีโชคมีลาภถวายเงินก็ขอให้ได้เงินกลับคืนมาก็เลยว่าคันลูกมีดวงกับวัดบ้านหนองจานนี้คันลูกอันซื้อลอตเตอรี่จากนี้ไปคันสิมีบุญพาวาสนาต่อกัน วัดกำลังสร้างกฐินอยู่นี่ วันที่สิบหกตุลานี่ให้ลูกถือรางวัลใหญ่เด้อ
ค่ะ
ลูกสิได้แบ่งเงินมาถวายส่วนหนึ่งส่วนตัวกับของเลยอันนี้คือคือเว้าเอาที่ว่าแต่ของถือเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะบานนี้ก็เลยฝันได้บัดนี้ฝันว่าเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้ลอตเตอรี่มาให้ เลขหน้าลอตเตอรี่อั่น โอ้ยเลขอันที่เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้มันสิเป็นสี่ห้าสี่ศูนย์หกหก ก็เลยไปหาซื้อไปหาซื้อมันก็เลยได้ อีหลีเลยหกตัว กะ เอฟ ซี ผู้ใด มักกะซื้อนำเด้อจ้า ผู้ใดอยากกัน ไปลาวมื้อนี้กะ ลองพิจารณาเบิ่งลองตัดเล่นเอา แม่เขียวน้อยก็มีแนวทางมาเว้าให้ ฟังส่ำนี้ล่ะ ผู้ใดมีโชคมีชัยก็ ขอให้ได้ขอให้หมานขอให้ร่ำให้รวยให้แก้มือได้มื้อนี้
ค่ะ อันโซ่ลอตเตอรี่ให้ เอฟ ซี เบิ่งโซ่
จ้า เนี่ย
มันเขียวน้อยมันซื้อนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอารางวัลที่หนึ่งนี่ซื้อนำเพิ่นนี่นะ
จ้ามันมันมันก็หาได้พอดีกับที่เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้
ค่ะ
คันมีบุญพาวาสนาลูกสิได้ไป ส่วนตัวของลูกเองลูกสิแบ่งมาส่วนหนึ่งเลยว่าซั่นคันมีโชคใหญ่
ค่ะ
ก็ คันได้น้อยๆก็สิแบ่งไปตามโชควาสนาเจ้าของนั่นล่ะจ้า
ค่ะ
นั่นล่ะ
พอดีได้มาฝันมันมาฝันเมื่อคืนค่ะ
จ้าได้มาฝันเมื่อคืนนี่ ว่าเพิ่น บอกว่าอั่น เพิ่นเลยเอานำมาให้ล่ะเมื่อคืนนี่ ว่าอั่นอย่าลืมเด้ออย่าลืมรัฐบาลไทยเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ ลอตเตอรี่ใบนั้นเพิ่นเลยว่าจั่งซี้เมื่อคืนนี่ก็เลยนำมาฝันอีก
ผู้ใดอยากซื้อลาวก็ซื้อเนาะมื้อนี้เป็นมื้อลาวออกเด้มื้อ
จ้า
ซื้อลาวก่อนจั่งไปรัฐบาลไทยก็ได้ ลองเบิ่งนะคะ
จ้า ตามนั้น
นี่น้าเขียวน้าเขียวเขียนให้เด้อนี่ <laughs> ฝีมือเพิ่นมื้อนี้คือสินั่นอยู่ดอก คือสิโชคสิอั่นนั่นอยู่ดอกเฮงอยู่ดอกมันเพราะว่าเพิ่นเป็นคนมีโชคเพิ่นเขียนให้
อันแต่ว่า เลขพ่อก็ เลขพ่อก็ยังมักอยู่ก็เลยลองลงไว้ให้นำเลขที่ว่าพ่อเอาเหรียญ
ค่ะ อันใดอัน
สามเหรียญมาให้ว่าพ่อลืมเอาของให้เอานี่พ่อเอาของมาให้ พ่อลืมให้พ่อสิไปแล้วเด้บัดนี้ว่าซั่น ก็คือเพิ่นได้ อานิสงส์จาก ผ้าไตรที่ว่าอันนั้นล่ะเพิ่นได้ใส่ห่มผ้าไตรมา มาใน รูปพระ เพิ่นเลยว่าก็เลยยังมักอยู่เลขเลขที่พ่อเอาให้
ค่ะ
แปดแปดสองก็เลยลง ลงไว้ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำเพื่อ เอฟ ซี ยังมักยังอยากตามอยู่คันบ่อยากตามก็เอา
ค่ะ
ที่ฝันได้คืนนี้มื้อนี้ เพราะว่ามันก็เป็น โค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยเนาะก็คือแม่เขียวน้อยก็ได้ซื้อ
ค่ะ
ไว้แล้ว เพราะว่าไปหา หาก็ได้เลขหกตัวตามที่เพิ่น นำเอามาให้เลย จ้ะ
ซื้อได้หมดทั้งหกตัวเลย
แม่นได้เทิงหกตัวเลย
สี่เอ้ามันเข้ากันอยู่จัง
นั่นแหล้วเพราะว่าเพิ่นจดไว้เพิ่น
โอ้
อันนั้นข้อยเลยจดไว้เออ
หาได้ทั้งหกเลยบ่ แหมบ่แม่น
เลยไปหาได้เทิงหกเลย
รางวัลที่หนึ่งอีหลีติซื้อได้ทั้งหกตัวเลย
จ้ะ นั่นล่ะ
สี่ห้าสี่ศูนย์หก
จ้ะแคป แคปหน้าจอไว้
ค่ะ
เด้อนี่ล่ะเลขตัวนี้ล่ะที่เพิ่นเอานำมาให้
ค่ะรางวัลที่หนึ่งนี่ล่ะ
<laughs> สาธุขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งข้างเคียงก็ยังดี
ผู้ใดอยากถือก็ ค่ะ
สิได้ นั่น สิได้นำไปทำบุญนำวัดบ้านหนองจาน
เพิ่นมีกฐินบ่
แม่นเพิ่น
แต่ว่าหกตัวนี่มันหายากอยู่เดะเนาะถือว่าดวงอยู่เดะ
แม่นหกตัวนี่หายากจั่งใดจั่งไปได้
หายาก ซื้อได้หมดซุตัวแหมถือว่านั่นอยู่เดะมันหายากอยู่เดะ
จ้ะ
ตรงกันเลยแม่นบ่คะบัดนี้
ตรงกันเลย
นี่เหลือใบเดียวจ้อย
เหลือสองใบได้สองใบนี่เด้
โอ้ได้สองใบ
จ้ะ เนี่ย
ได้สองใบก็สิ
ก็เลยได้
สิบสองล้าน
จ้ะนั่นล่ะสาธุให้สม
สิบสองล้านนั่นโอ้ย
สมพรปากแม่ตุ๋ย
สองใบก็สิบสองล้าน
ได้สิบสองล้านก็สิบ่ ลืมแม่ตุ๋ยดอก
บ่ยากบ่จนแล้วบัดนี้เนาะ
นั่นแหล้วบ่ยากบ่จนบ่อึดบ่อยากบ่ยากบ่จน
หลายปาน บ่อยาก หนี้สินก็สิได้ปลดหมดเนาะหลายปานนี้
ปลดเบิดแก้ไขปลดล็อกได้เบิดซุอย่าง
อ้อ
เลยบัดนี้
สิสำบายเนาะอันถูกเอ้ยเป็นหยังบุญ
จ้ะปลดล็อกได้เบิดเลย
คนมีดวงเป็นหยังบุญแหน่เนาะถูกสิบสองล้านนี่ก็สิเอ้ยคักอยู่เดะ
จ้ะ
สำบายตลอดหนี้สินก็สิปลดอิหยังก็สิแล้วหมด
จ้ะ นั่นล่ะ
งวดที่ผ่านมามันบ่นั่นเนาะห่ามันออกนี่ตามตัวนี้
จ้ะห่ามันออก
ตามตัวนี้ห่ามันออกนะห่ามันออกส่วนมากเลขเขียวน้อยนี่มันมักออกตามหลังอยู่เดะ
อัน ค่ะแม่เขียวน้อยก็คิดว่าอยู่ดอกว่าอั่นรถเจ้าของนั่นได้แก่กฐินไปมีบุญแรงอยู่
แม่นบ่ แม่น โอ้ยลืมคิดพ้อเนาะ
ก็เลยเลขทะเบียนรถมันเลยสองแปดห้าหก ก็เลยใส่แปดห้าหกไป ห้าบาท
บ่ได้กลับเลยตั่ว
แล้วก็ห้าหกห้าบาทบ่ได้กลับ <laughs> เลขบ่ได้กลับเลย
บ่ได้กลับ แหม บ่ได้กลับ ก็บ่คิดพ้อเนาะเออผู้มีดวงก็คิดพ้อเนาะเพราะว่ามันได้แก่กฐินไปเนาะโอ้แม่นอีหลีว่ะ
จ้ะ แม่นแก่กฐินไปเลยรถห้างๆล่ะแก่ไปแต่ว่าทะเบียน รถนี่ ออกดีคักเนาะตั้งแต่ออกลูกอาบลงมา
เนาะแม่นอยู่ แม่นเนาะ
นั่นล่ะ
บัดนี้คิดพ้อว่ามันแก่กฐินมันออกอีหลีเนาะอ๋อลืมคิดพ้อ
แม่นคิดพ้อว่าแก่กฐินไปป๊าดปานนี้
มันต้องซื้อว่าติ
ต้องซื้อกันนะแต่ว่าบ่ได้ฝันเกี่ยวดอกคิดเอาซื่อๆคิดว่าได้แก่
ออกอีหลีว่ะ คิดพ้อเนาะ ก็บ่คิดพ้อจักเม็ดเนาะ
กฐินไป นั่นนะ
ผู้มีดวง มันเป็นตาซื้อไว้อยู่นะมันแก่กฐินไปแหมแม่นบ่มันก็เลยออกแบบบ่ได้กลับเลยบ่แม่นติ
จ้ะ บ่ได้กลับเลยห้าหก
มันออกห้าหกเลย ป๊าดโธ่เนาะ
ตรงๆเลย
ออกคักออกแน่เนาะ
จ้ะ
เอาเล่าความฝันให้ เอฟ ซี ใหม่หน่อยจบแล้วสรุปแล้ว
อันฝันว่า
ย้ำความฝันใหม่
เพิ่นนำเอาลอตเตอรี่มาให้เลขหกโตเพิ่นว่า
ค่ะ
สี่ห้าสี่ศูนย์หกหกว่าซั่นบัดนี้ก็เลยไปหาเบิ่งมื้อนั้นเลยไปหาเบิ่งก็เลยได้
ได้อีหลี
จ้าบัดนี้มื้อคืนเพิ่นเลยว่าอย่าลืมเด้ออันเลขลอตเตอรี่ใบที่ซื้อมาน่ะมันก็ก็ซื้อแค่นี้เนาะซื้อไว้แค่สองใบมันบ่มีใบอื่นแล้วอย่าลืมมันไปซื้อใต้ดินรัฐบาลไทยไว้นำเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ โอ้ยอันนั้นเนาะ
ก็เลยสิได้ไปซื้อใต้ดินไว้นำ
เพิ่นบอกฮอดซื้อใต้ดินนำติอืม
จ้าซื้อใต้ดินรัฐบาลไทยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกลาวเด้บัดนี้
ค่ะ
แต่ว่าผู้ใดมัก เอฟ ซี ผู้ใดมักเพราะว่าฝันได้เมื่อคืนนี่อยากเอาไปซื้อลาวก็เอาไปซื้อก่อน
มัก ไปลาวก่อนจั่งไปรัฐบาลไทยเนาะสิลองเบิ่ง
จ้า รัฐบาลไทยมันออกมื้ออื่นเนาะ
แต่ว่าอันแปดแปดสองนี่ก็บ่เป็นตาถิ่มเดะ
จ้าเพราะว่าพ่อเพิ่นว่าเพิ่นพ่ออั่นสิไปแล้วพ่อลืมเอาของสิ่งหนึ่งให้ของสำคัญมากๆว่าซั่นเพิ่นเลยเอาเหรียญสามเหรียญมาเรียงกันแล้วในเหรียญน่ะมันก็มีเลขแปดเพิ่นเรียงให้เนาะมันก็เป็นแปดแปดสองเพิ่นเรียงให้แบบนี้พ่อน่ะเพิ่นเรียงให้แบบนี้ถ้า
มันมักออกนำก้น
เอฟ ซี ผู้ใดมักมันก็สิมีเลขสามตัวอยู่อั่นแปดแปดสองศูนย์หกหกอันสี่ห้าสี่นี่มันเป็นเลขหน้าลอตเตอรี่ซื่อๆจ้ะเนี่ยแม่ตุ๋ยโชว์โลด
สี่ห้าสี่ สี่ห้าสี่ศูนย์หกหกนี่น้าเขียวเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้อค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาสิบสองล้าน
จ้า
<laughs> ขอให้แม่นอีหลีแน่เนาะเนาะว่าบ่ให้โชคๆคือเพิ่นอธิษฐานไว้พ่อติแม่นบ่มาบอกนี่ที่ว่ารัฐบาลไทย
จ้า จ้า
เลาใส่ชุดเหลืองมาพร้อมชุดชุดอันแบบผ้าเหลือง
จ้าเป็นหลวงปู่มา
อือเป็นหลวงปู่มา
หลวงปู่มา
โอ้ยเนาะแต่ว่าแปดแปดสองนี่พ่อบอกฝันแต่งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะหามันออกตามหลังก็อย่าลืมเด้อแปดแปดสอง
จ้า
อันที่ว่าสี่ห้าสี่กับศูนย์หกหกกับหกหกเก้าเก้าศูนย์หกศูนย์เก้านี่เพิ่นบอกเป็นรัฐบาลไทยแต่ว่าก่อนสิเป็นรัฐบาลไทยก็ซื้อลาวก่อนก็ได้มื้อนี้เป็นมื้อลาวออกนะคะ
จ้า จ้า
ก็แปดแปดสองก็เลขพ่อบอกวันจันทร์คันผู้ใดอยากซื้อก็มันมากมันมักออกมันตามหลังอยู่เดะเนาะ
แม่นมันมักออกนำก้น
ก็อย่าลืมเด้อค่ะ
เอามันไปออกน้อยอั่น
ค่ะ
ทุกน้อยเลยตัวน้อยหนึ่งก็ออกสองแปดสองน้อยหนึ่งก็ออกแปดสองลางเมื่อวานเออนั่นแหละเมื่อคืน
ค่ะ อือ โอ้ โอ้แม่นอยู่เบิ่งอยู่เมื่อคืน ค่ะ
ไปออกสู่น้อยเลย
ค่ะ เอาให้ เอฟ ซี แก้มือใหม่ให้
จ้ะ
สามตัวแตกสองตัวแตกค่ะ
ขอให้เอฟ
มื้อแลง
ซี ได้
ค่ะ
สามตัวแตกเลยเด้อจ้ะ
ค่ะ โชคๆมันๆมีโชคมีลาภเนาะไปกฐินมาแล้ว
เพราะว่าเรา จ้ะไปกฐินมาแล้วไปทำบุญใหญ่มาแล้วก็ขอเพิ่นนั่นล่ะว่าต่อไปนี้ก็ให้
ก็
เอฟ ซี มีโชคมีชัยกันซุคนถึงว่าบ่ได้ซุงวดยามฝันได้ก็จั่งบอกยามฝันบ่ได้ก็บ่ได้บอกคันยามฝันได้ก็ให้ได้ให้เข้าโลดก็เลยบอกเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ กฐินก็ไปแล้วเนาะกองบักใหญ่ก็ให้ปังๆเฮงๆสามตัวแตกสองตัวแตกเด้อค่ะมื้อนี้
จ้ะ
เอฟ ซี แก้มือใหม่ <laughs> โชคๆมันๆให้ถูกไอ้เขียวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านเพิ่นซื้อไว้แล้ว
จ้ะ สาธุ
เพิ่นสิได้ไปกฐินอีกเพิ่นว่า
จ้ะ
ให้โชคๆมันๆมื้อแลงกลับไปรัฐบาลไทยนำสวัสดีค่ะ